สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 2563 กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ ยายผึ้งกะบ่ได้มาถ่ายคลิปงัวประมาณ2 อาทิตย์แล้วเนาะค่ะ พอดีกะยากเวียกยากงานเนาะค่ะ แล้วก็ มีคนฝากถามมาเนาะค่ะว่า ช่องยายผึ้งเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังแหน่คือจังข่าวก็มี ก็ขอชี้แจงนิดนึงเนาะค่ะว่าช่องยายผึ้งก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเกษตรค่ะ ก็จะมีถ่ายคลิปเกษตรผสมผสาน แล้วก็มีถ่ายคลิปงัวควายเนี่ยแหละค่ะ แล้วยายผึ้งก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับเกษตรมาอ่านให้ฟังเป็นบางมื้อเนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าข่าวเกี่ยวกับเกษตรเป็นข่าวใหม่ๆ ยายผึ้งก็ จะเอามานำเสนอให้ พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้กันเนาะค่ะ ก็คือเน้นไปทางเกษตรอะค่ะบ่มีแนวอื่น มื้อนี้ยายผึ้งก็จะพามาเบิ่งราคางัวเด้อค่ะอยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตั้งอยู่บ้านดงสว่าง ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเด้อค่ะ ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัว มาซื้อไปเลี้ยงหรือว่ามาเลาะเบิ่งราคาเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ช่วงนี้ ก็จะเงียบๆนิดนึงเนาะค่ะ ตลาด เพราะว่าเป็นช่วงที่เกษตรกรเพิ่นเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะค่ะ เกี่ยวข้าวตากข้าว หลังจากนี้ก็อาจจะมีงัวหลายเนาะค่ะ แม่นี่ฮ้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
25,000 บาท
25,000 บาท แม่สาวน้อย ส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยเท่าใดดีค่ะเนี่ย125จักปีค่ะ แม่สาวน้อยเนี่ย ปีกว่า 25,000 บาท ตัวที่สองนั่นแหละค่ะห้องเท่าไหร่ 26,000 อายุไล่เลี่ยกันอยู่บ่ค่ะ ความสูงเตี้ยกว่าตัวแรกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเบิ่ง หางเพิ่นนิดนึง แข้งขาดีบ่มีตำหนิแม่นบ่ บ่มีตำหนิเด้อค่ะ เครื่องดำเลยค่ะ รถได้หลายอยู่บ่น้องว่านสองตัวนี่ รถได้นิดๆเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
093
093
324
324
0941.
0941น้องวันมันทุ่งเพียงเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ตัวแรกนี่แม่ลูกบ่
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกห้องเท่าใดคะเนี่ย
ห้อง 2,600 26,000
26,600โอ้ย 26,000
แม่น
เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกตัวแรกนี่ลูกแรก
ลูกแรกมันคืออัน
มันผอมแน่
พร้อมแท้
ผอมแน่น้อยนึง
พร้อมแทนน้อยหนึ่งนะคะลูกเพิ่นเป็นโตแม่บ่ค่ะ
ตัวแม่คือกัน
โตแม่ลูกได้จักเดือนแล้วค่ะนั่น
ลูกประมาณ4 เดือนถึง5 เดือน
ลูกประมาณ 4-5 เดือนนะคะแม่ท้องไหมยังค่ะ
5 เดือน ต้องใหม่
ท้อง
ยังบ่ทันได้สมอยู่
ยังไม่ได้ผสมขึ้นแล้วบ่ค่ะ
ยัง
ยังบ่ทันขึ้นเด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่
บ่มีตำหนิเด้อค่ะลดได้หลายบ่ค่ะเนี่ยแม่ลูก
รถได้อยู่
ลดได้อยู่เด้อค่ะตัวนี้ล่ะค่ะตัวน้อยนี่
ตัวหน่อย 19,500
19,500ตัวแม่คือกัน
แม่
อายุประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ประมาณ ปีเศษๆนี่ละ
ปีเศษๆเด้อค่ะ สูงพ่อกับแม่นั่นล่ะค่ะสูงประมาณ120นะ ขอเบอร์โทรไว้เนี่ยค่ะ
098
098
637
637
4337
4337พอยังก็ค่ะ
พอใหญ่หลอน
พ่อยายรอนขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้อง42,000
ครับ ราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้แม่สาว
ครับ
จักปีค่ะแม่สาว
2 ปีกว่าบ่ทันถึงสาม
บ่ทันผสมบ่ค่ะ
บ่ว่ายังอยู่ครับ
ยังบ่ได้ผสมนะคะเครื่องดำนะคะตอนนี้สูงเท่าใดนี่ค่ะ
130อยู่ดอกคือ
130อยู่เด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่ครับบ่
มีตำหนิเด้อค่ะมีมาตัวเดียว
ครับมีตัวเดียว
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
096
096
831
831
9846
9846พ่อใหญ่พ่อยมันต้มหูเด้อค่ะขอบคุณค่ะแม่แรกนี่ห้องเท่าใดคะเนี่ย
82,000
ตัวเดียวนี่บ่
ค่ะ
82,000นะคะเพิ่นเคยให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
งัวกำลังได้ปี6 เดือน
โอ้ยงัวแม่สาวบ่นี่
งัวน้อยงัวน้อย
งัวหน่อยเด้อค่ะแม่สาวน้อย โตใหญ่ขนาดเลยค่ะสูงประมาณ140บวกนี่แหละค่ะ เครื่องดำ
เขากล้อง
แข้งขาดี
ที่เขากล้อง
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเด้อค่ะมีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่
ลดได้หลายบ่ค่ะตัวนี้
ก็แล้วแต่คันคุยบ่ถือกันก็สิขายรถได้คือกัน
ลดได้คือกันห้องเท่าใดก็
82,000
82,000
คุณ46,000ลองให้ต่อ
สองตัวนี่ตัวละ46,000เด้อค่ะ
เฮ้ยคู่หนึ่ง
โอ้ คู่นี่46,000
ครับ ตัวแม่
สองตัวนะคะตัวแม่ทั้งคู่เพิ่นอายุตัวละเท่าใดเนี่ยค่ะ
ตัวละปีกว่าๆนี่ละ
ตัวละปีกว่าๆเด้อค่ะ สูงประมาณ130เนี่ยค่ะแต่ละตัวตัวนี้จะสูงกว่านิดนึงเด้อค่ะเครื่องดำ
คู่นั้น45 แม่
ตัวนั้นก็เครื่องดำคือกันบ่ค่ะ
ครับ
มีตำหนิบ่ค่ะสองตัวนี่
บ่
บ่มีตำหนิเด้อค่ะลดได้หลายบ่ค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่หมายถึง
จังหวะแล้วแต่จังหวะมัน
แล้วแต่จังหวะคุยกันหูเรื่อง
ต่อรองกันธรรมดา
แล้วแต่ต่อรองกันได้เด้อค่ะสองตัวนี่
45,000
45,000 คู่นี้คือกัน
แม่ลูก
คือมาขายเป็นคู่ซื้อแยกได้บ่คะเนี่ย
ไม่ได้เกือบเอาไปกิ่งเดียวไม่ได้ <laughs> เอาไปทั้งคู่
ตัวนี้ก็ตัวแม่ทั้งสองเลยค่ะ
แม่ ลูกตัวถึกตัวลูกมัน
อ๋อ ตัวนี้แม่ลูกบ่ โคมนี่เด้อค่ะแม่ลูก42,000
45,000
45,000แม่ลูกลูกเป็นตัวผู้เด้อค่ะลูกเพิ่นอายุเท่าใดนี่ค่ะ
ลูกมันยังกินนมอยู่
จักเดือน
จังหวะนี้หมดสิเข้ามา
เพิ่นก็บ่แน่ใจเด้อค่ะงัวซื้อเข้ามา น่าจะประมาณ 4-5 เดือนได้ค่ะ มันยังกินนมอยู่ค่ะแต่ว่าก็โตใหญ่นะ
นมอยู่กินนมอยู่
โตใหญ่กว่าแม่เลย มีตำหนิบ่ค่ะแม่ลูกนี่
บ่
บ่มีตำหนิเด้อค่ะแม่ท้องไหมยังค่ะนี่
ยังมั้ง
บ่แน่ใจเด้อค่ะว่าท้องไหมยัง ใครสนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้ ในหอยโยมทุ่งศรีอุดม
090
090
618
618
9270
9270ในหอยโยม
ไปบุกป่ายางม่านว่า
ทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่เนี่ย
45ครับ
45,000จักปีนี่ค่ะ
ประมาณ6-7 เดือนนี่แหละงวดตัวนี้
บ่ทันถึงปีเด้อค่ะ 6-7 เดือน
บ่ทันถึง
สูงประมาณ130ได้นะคะ เครื่องดำเลยค่ะตัวนี้ กกหางใหญ่หางยาว งามเลยค่ะตัวนี้ลูกไผ่นี่ค่ะ
ทับโตมากครับพอ เพิ่นทับโตมาก
อ๋ออู้ ทับโตมาเด้อค่ะ
พอบ้าน
พ่อบ้านๆแต่ว่าลูกงามขนาด ลดได้หลายบ่คะเนี่ย
น้อยหนึ่งครับ
น้อยหนึ่งบ่มีตำหนิแม่นบ่คะ
บ่ครับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยค่ะถ้าแม่นว่ามีตำหนิส่งคืนเลย
ครับ
ขอเบอร์โทรไปนำแน่ค่ะ
089
089
509
509
5562
5562 62พ่อยังก็ค่ะ
พอฤทธิ์ครับ
พ่อรีด
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงแถวใดนี่ค่ะบ้านหนองแวง
โคกน้อยนี่ครับ
อ๋อโคกน้อยใกล้ๆนี่
ครับ
ขอบคุณค่ะ แม่ลูกนี่ห้องเท่าใดคะนี่ 63,000 53,000เด้อค่ะ แม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองหมายถึงตัวนี้เป็นตัวที่สองบ่ค่ะ
แม่นครับ
ลูกเป็นตัวผู้เด้อค่ะ ลูกเพิ่นจักเดือนแล้วค่ะนี่
ห่วยหัว จะได้ปลาแห้งบ่บ่แม่นผมบ่ฮู้ครับปีแล้วเนาะมันจะได้ปีดอกโอ้ยปีกับ8 เดือนนี่ละประมาณ8 เดือนนี่ละ
ประมาณ8 เดือนเด้อค่ะเพิ่นนะ แม่ท้องไหมยังค่ะ
3 เดือนมาก3 เดือนแล้ว
แม่ท้อง3 เดือนแล้วเด้อค่ะ ผสม ทับโตหรือว่าผสมหลอด ทับโตเด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่แม่ลูกบ่มีตำหนิเด้อค่ะ แม่จะเครื่องแดง ลดได้หลายบ่ค่ะนี่
รถได้แน่อยู่ครับ
ลดได้แน่อยู่เด้อค่ะลดได้นิดหน่อย ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
065 338
065 338
4861ครับ
4861พ่อยังเลยค่ะ
พ่อตาครับ
พ่อตามาแต่ไสค่ะเนี่ย
ขอครับ
มันแก่งคอนี่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
ห้อง46,000
46,000แม่เพิ่นเคยให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะ
ลูกแรกแล้วครับ
ลูกแรกเด้อค่ะ
ลูกคนนี้งามหน้าตา
ลูกเป็นตัวแม่เด้อค่ะ ลูกจักเดือนนี่ค่ะ
ว่าได้หลังเดือนซ้ำนี่บ่6 เดือนหรอบ่
5-6 เดือนได้เด้อค่ะ แม่ท้องไหมยังค่ะเนี่ย
ยัง
แม่บอนท้องไหมเด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่
บ่มี แต่ว่าเพิ่นเครื่องแดงเด้อค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะเนี่ย
บ่ได้หลาย
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
088
088
934
934
5064
5064นะหอยตอนนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดคะเนี่ย
ว่าอยาก42
42,000
ครับ
เพิ่นอายุเท่าใดคะแม่นี่
3 ปีแล้วครับ
เคยให้ลูกมายัง
ยังอยู่ครับ
เป็นแม่สาว
ครับ
บ่ทันเคยให้ลูก
ครับ
เพิ่นขึ้นยังคะนี่
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วแต่บ่ทันผสม
ครับ
เครื่องดำเด้อค่ะ สูงประมาณ130บวก
เป็นสาวแก่นะครับ
มีตำหนิหยังบ่คะ
บ่ครับ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะลดได้หลายบ่คะนี่
ได้อยู่ครับ
ลดได้อยู่เด้อค่ะ เพิ่นเอามาสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งเพิ่นขายไปแล้วค่ะเหลือตัวเดียว ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
09
09
07
07
638
638
776
776พอยังก็ค่ะ
พ่อกบครับ
พ่อกบมันจะใส่ค่ะนี่
บ้านเสาเดาครับ
บ้านเสาเหลาขอบคุณค่ะ ตัวผู้หน่อยเด้อค่ะ
ประมาณ8-9 เดือนนี่นะครับ
หัวประมาณ8-9 เดือนนะคะ ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้องสัก7,000อัน27,500
27,500เพิ่นสูงประมาณเท่าใดเนี่ยค่ะ125ได้
ประมาณ120ประมาณ
ลดได้หลายบ่คะเนี่ย
ลดได้แน่เล็กน้อยครับ
ลดได้แน่เล็กน้อยมีตำหนิหยังบ่คะ
บ่ครับประกันตำหนิ
ประกันตำหนิเด้อค่ะ งามนะคะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
093
093
057
057
8999
8999ในห้อยหยังก็ค่ะ
แบ่งครับ
แบงขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดคะเนี่ย
สอง
62,000ลูกไปผุนแล้วเด้อค่ะ ลูกเป็นตัวแม่
ตัวแม่
เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สองในท้องท้องได้จักเดือนแล้วค่ะ
2 เดือนแล้ว
ท้องได้2 เดือนเด้อค่ะ ผสมยังมาเนี่ยค่ะ
ไอ้ปีศาจ
ปีศาจแดงมีใบมีหลอด
มีใบมีดอก
มีใบมีหลอดเด้อค่ะ แข้งขาดีขนาดค่ะ เล็บก็งาม
ประกัน
รับประกันบ่มีตำหนิ
ประกัน
ประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ สูงประมาณ140บวกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องเพิ่นนะคะ เครื่องดำนะคะกกหางใหญ่หางยาว งามค่ะตัวนี้ ลูกเพิ่นกะ กลับมาละค่ะ ลูกเพิ่นจักเดือนนี่ค่ะ
ลูกก็7-8 เดือนแล้ว
ลูก7-8 เดือนแล้วเด้อค่ะ เป็นตัวแม่ ลดได้หลายบ่ค่ะแม่ลูกนี่
คุยกันได้อยู่
คุยกันได้อยู่เนาะค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
063
063
896
896
0119
0119
มาน่าจะด้วย
พ่อยหมาน่าจะรวยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ลูกเด้อค่ะ แม่ลูกห้องเท่าใดคะนี่
ห้อง47,000
47,000ลูกเพิ่นเด้อค่ะนะลูกตัวผู้ตัวแม่ค่ะนี่
ตัวผู้ครับ
ลูกคือสีดำแม่คือสีมูนมูน
มันก็คล้ายๆกัน
แม่สีโบดค่ะ ลูกค่ะ ลูก แม่ให้ลูกมาจากโตค่ะนี่
ลูกตัวที่แรกครับ
ลูกตัวแรกเด้อค่ะ แม่สูงประมาณ130บวกนี่แหละค่ะ ลูกจักเดือนนะคะ
7 เดือนครับ
7 เดือนเป็นตัวผู้เด้อค่ะ เพิ่นท้องไหมยังค่ะเนี่ย
ท้องได้4 เดือนหา4 เดือนเกือบพอ5 เดือนแล้วครับ
4 เดือนเกือบพอ5 เดือนแล้วเด้อค่ะ ผสมยังมาค่ะเนี่ย
ผสมโต
ผสมโตมาเด้อค่ะ มีตำหนิยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีหยัง
บ่มีตำหนิเด้อค่ะลดได้หลายบ่ค่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยเด้อค่ะแม่นี่ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ตัวนี้ห้อง39,000
39,000เคยให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
3 ตัว
3 โตตอนนี้ท้องบ่
ท้องได้3 เดือน
ท้องได้3 เดือน ผสมโตมา
ครับ
ผสมโตมาเด้อค่ะ สูงเท่าใดค่ะแม่นี่
ตัวนี้140
140เด้อค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะแม่นี่
กันนิดหน่อยคือกัน
นิดหน่อยคือกันเด้อค่ะ แม่นี่เครื่องดำเด้อค่ะ มีตำหนิบ่ค่ะนี่
บ่มีหยัง
บ่มีเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำเลยค่ะ
086
086
257
257
3977
3977อบต.ไหมบันคำอุดมนะคะขอบคุณค่ะ เล่นี่ห้องเท่าไดคะนี่ค่ะ
40,000 กับ 5,000
40,000 กับ 5,000เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
ได้ลูกเลยสี่โต
ได้ลูก4 โตแล้วเด้อค่ะ
ว่าปีละลูกได้นี่
หัวปีละลูก
แมน
ตอนนี้ท้องไหมยังค่ะนี่
กำลังขึ้นเท่ยนึงแล้วว่าท่านได้ทับ ขึ้นเท่ยนึงแล้วพร้อมสมพร้อมสมเลยนี่
พร้อมสมเด้อค่ะสูงประมาณ140ได้ค่ะ
แล้ว
โอ้ตัวใหญ่เลยค่ะตัวนี้
วัดตกหูคนได้นี่
มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่มีหยัง
รถได้หลายบ่ค่ะ
ขาทุกขาถอน
บ่มีหยังค่ะทุกขาถอนกับบ่มีเด้อค่ะ
รถหลายมันแหงขาดทุนตีหนีเขาหลายรถน้อยๆงามได้นี่งามได้นี่กำลังอ้วนนี่
รถได้น้อยๆเด้อค่ะ มีตัวใดอีกค่ะนี่
นั่นตัวหนึ่ง
มีมา2 ตัวบ่ค่ะ
มีสามผุ่นบักมันฮะ
ตัวนี้ตัวผู้เด้อค่ะ
ตัวผู้
จักปีนี่ค่ะตัวนี้
ตัวนั้นได้ปีกว่าๆนี่ละ
ห้องเท่าใดค่ะ
ฮะ
ห้องเท่าใด
ห้อง 20,000 กับ 5,000
20,000 กับ 5,000
เว้าเล่นดอก บอนขายมีอยู่
อันใดล่ะบอลขาย
<laughs> บอนขายบ่ สิว่าเท่าใดหนอ
เอาแบบบ่ต้องให้ต่อเลยนั่นนะ
คืองามมันคืองามเด้ อึบอึบ
ตัวผู้สูงประมาณ120ได้ค่ะ
แมน
บอลเสียเงินเท่าใดพอยังมี
3,000 23,000
23,000นี่คือยายต่ออีก
แม่น อย่าต่ออีก
บ่มีตำหนิแม่นบ่คะ
บ่ครับ
มันพอมูแล้วนะ
มันหัวกระแท่งดังไหมโอ้ยหูแห้ง
ตัวดำๆไปใส่เราหัน
นั่นเด้นั่นพูดตัวนั้น 25,000คือกัน
ตัวดำๆเพิ่น25,000เลยค่ะอายุ2 ปีกว่า ดำดีขนาดเลย สูงประมาณ115 16 17นี่แหละค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
083
083
729
729
2430
2430พอยังมี
พ่อยังมีนี่หลายนี่กินหมกสมอเป็นบ่บ่เคยเนาะ
ขอบคุณค่ะ ข้อมแรกมีห้องเท่าใดคะเนี่ย
โคมแรกลูกตัวเล็กนี่ห้อง50,000
แม่นี่กับลูกตัวนี้
ครับแม่สมแล้ว5 เดือน
แม่ผสมแล้ว5 เดือนนะคะลูก
ผสมโต
ตัวผู้ ลูกจักเดือนนี่ค่ะ
5 เดือนครับ
ลูก5 เดือน
6 เดือนละ
6 เดือนแล้วแม่ได้จักเดือนท้อง
ประมาณ4 เดือนกว่านี่แหละ
ประมาณ4 เดือนนะคะ ผสมโตมา
ครับผม
แม่สูงเท่าใดนะคะ
ประมาณ100
ประมาณ130บวกนะคะ ลูกแดงแดงลูกโคมนั่นแหละค่ะ ห้องเท่าใด
ต้นในห้อง49ครับ
ห้อง49
49ต่อรองได้
ลูกเพิ่นอายุเท่าใดคะตัวนี้
ลูกประมาณ พี่น้องต้นนะครับน้องตัวนี้ประมาณเดือน2 เดือน
ลูกตัวผู้ทั้งสองเลยเนาะนี่ ตัวนั้นก็ตัวผู้ตัวนี้ก็ตัวผู้
ตัวนี้ประมาณ5 เดือนตัวนี้ประมาณ6 เดือน
แม่เพิ่นท้องไหมยัง
ใช่ครับ
แม่เพิ่นท้องไหมยังตัวนั้น
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วบ่ทันท้องแล้วค่ะ เพิ่นให้ลูกมาจากตัวแล้วค่ะแม่ตัวนั้น
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะคะ สูงเท่าใดนะคะ
สูง130บวกขึ้นกัน
สูง130บวกเด้อค่ะลดได้หลายบ่คะนี่
ได้อยู่ครับได้หลายพอสมควร
ได้หลายพอสมควรอยู่เด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
0611
0611
31
31
5092
5092ในหอยจันทน์เด้อค่ะบ้านดงสว่างขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเลยค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเพิง ขอบคุณค่ะ